สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องพูดภาษาจีนง่ายๆกับพานหงหล่าวซือในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันนะคะใน อี พี ที่สองแล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งเราเรียนกันไปเมื่อวานนะคะ ก็คือการอะไรคะ การทักทายในภาษาจีนว่ามีอะไรบ้างอ่ะหวังว่าทุกคนคงไปดูมาแล้วนะคะ ไปฝึกออกเสียงตามมาแล้วนะคะ มีอะไรบ้างคะทบทวนนิดนึง มี你好您好大家好แล้วก็มีอะไรอีกคะ早上好下午好แล้วก็晚上好แล้วก็มี好久不见ใช่ไหมคะอ่ะนี่ก็คือลักษณะการถาม แล้วก็มีอีกสองตัวก็คือเป็นคำถามเลยนะ นั่นก็คือ你好吗กับ你怎么样นะคะอ่ะวันนี้ อี พี สองแล้วนะคะ ต่อเนื่องกันเลยนะอ่ะนั่นก็คือการตอบกลับคำทักทาย เมื่อเราถูกถามมานะคะ你好吗เราจะตอบยังไงนะคะคำตอบแรกของเราเลยนั่นก็คือนี่ค่ะอ่ะ我很好อ่าเบสิกเลยใช่ไหมคะอ่าหลายคนชอบใช้คำนี้นะคะ你好吗我很好นะคะ我很好แปลว่าฉันสบายดีนะคะ เพราะว่าคำว่า我ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราเนี่ยตัวเราแปลว่าฉันนะคะ很แปลว่ามาก แปลว่าเยอะนั่นเองนะคะ很แปลว่ามากๆนะคะ好ก็แปลว่าดี เอามารวมกันค่ะ我很好ฉันสบายดีนั่นเองนะคะ我很好ฉันสบายดีนะ นี่คือการตอบแบบที่หนึ่งถัดมาค่ะ ถ้าเราไม่ได้แบบสบายดีอ่ะ เราเฉยๆ เราก็เรื่อยๆ เราจะตอบยังไงคะอ่า เราจะตอบอย่างนี้ค่ะ อี้ปานปานอ่า อย่างนี้ก็ได้นะ อ่า อี้ปานปานนะคะ ประโยคนี้ แพทเทิร์นนี้นะคะ จะแปลว่าปกติดี เฉยๆแหละนะคะ เฉยๆนะคะ อี้ปานปานนะคะ หรือเราจะตอบอย่างนี้ก็ได้นะคะ ระดับเดียวกัน นั่นก็คือคำว่าหายหาว อืมหายหาวแปลว่าก็ดีนะคะหายตัวนี้นะคะ มาอธิบายศัพท์นิดนึงนะคะ หายตัวนี้นะคะ แปลว่ายังจุดๆๆนะคะอ่ะแปลว่ายังจุดๆๆอ่ะแบบมีอะไรเพิ่มเข้ามายังเป็นอะไรอีกนะคะ แล้วก็ใส่ข้างหลังไปนะคะหายหาวนะคะหาวแปลว่าดี เอามารวมกันก็เลยกลายเป็นยังดีอยู่ก็ได้อยู่อะนะคะหายหาวนะคะ แปลว่าเฉยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะ เราจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะ ข้างบนเมื่อกี้เราตอบไปแล้วนะคะ แบบระดับสูงระดับสบายดีมากก็คือ我很好ใช่ไหมคะ我很好ถัดมาข้างล่างนิดนึงนะก็คือตัวนี้ก็คืออ่าเฉยๆนะคะ ปกติหรือไม่ก็ก็ดีอยู่นะคะ เราก็จะตอบว่า我一般般นะตัวนี้เลยนะคะ一般般นะคะ หรือไม่ก็我还好อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าอันที่สองต่อมาถัดมาก็คืออันนี้ค่ะอ่าลงมาข้างล่างอีกนิดหนึ่งอ่าเราจะตอบว่าอืมไม่ค่อยดีอ่ะอ่าไม่ค่อยดี เขาถามเราว่า你好吗สบายดีไหมอ่าเราจะตอบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคำว่าไม่ค่อยดีนะคะภาษาจีนก็คือคำว่าปูไท่หาวนะคะปูไท่หาวนะคะคำว่าปูไท่ตัวนี้นะคะปูไท่ตัวนี้นะมันจะแปลว่าไม่ค่อยจะจุดๆๆอ่าไม่ค่อยจะจุดๆๆเราไม่ค่อยจะเป็นแบบไหนเราก็ใส่สิ่งนั้นลงมาข้างหลังนะคะตัวนี้เหมือนกันหาวแปลว่าดีปูไท่หาวก็เลยแปลว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนักนั่นเองนะคะปูไท่หาวไม่ค่อยจะดีอ่ะก็อยู่ข้างล่างอีกนิดนึงนะคะอ่ะหรือมีอีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะคะอ่ะตัวนี้อ่ะมีคำถามคำหนึ่งเมื่อวานที่เราเรียนไปเขาถามว่านี้เจินไม่ย่าง นี้เจินไม่ย่างที่แปลว่าคุณเป็นยังไงบ้างอ่ะคุณเป็นยังไงใช่ไหมคะเราสามารถเล่นคำได้นะคะเราจะตอบไปว่าก็ไม่ยังไงอ่ะอืมคำว่าก็ไม่ยังไงหรอกอ่ะก็พูดว่ายังไงคะอ่าภาษาจีนพูดอย่างนี้เลยนะอ่าปู้เจินไม่ย่าง ปู้เจินไม่ย่างนะคะแปลว่าอ่าก็ไม่ยังไงหรอกอ่าความหมายคืออะไรคะประโยคแบบนี้การตอบกลับประโยคแบบนี้ก็คือก็เรื่อยๆก็ได้อยู่ไม่ถึงขนาดว่าสบายดีนะคะก็ไม่ได้แย่แต่ก็ก็ไม่ยังไงอ่ะก็ธรรมดานะคะอ่าปู้เจินไม่ย่างอ่าออกเสียงตามดูนะคะอ่าถัดมาค่ะตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะปู้เหา ใช่ไหมคะตัวนี้ตัวนี้นะคะปู้เหาอ่ะปู้แปลว่าไม่หาวแปลว่าดีเรารู้กันอยู่แล้วนะเอามารวมกันปู้หาวก็คือไม่ดี ไม่ดีที่ว่าก็หมายถึงอารมณ์เรานะคะโมดของเราวันนั้นนะคะไม่ดีไม่ใช่ว่าเราเป็นคนเลวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะอ่ะปู้หาวนะคะแปลว่าไม่ดีเลยอ่ะรู้สึกแย่จังเลยอ่ะนะคะอ่ะถ้าเขาถามเราว่านี่หาวมะ อ่ะถ้าเรารู้สึกวันนี้ไม่ค่อยสบายดีอ่ะนะคะเราก็จะพูดว่าวัวปู้หาวนะคะวัวปู้หาวใช่ไหมคะอ่ะถ้าเราเฉยๆแล้วตอบยังไงคะวัวอี้ปันปันอ่าวัวอี้ปันปันนะคะวัวไฮฮาวอย่างเงี้ยแต่ถ้าสูงสุดเลยก็คือสบายดีเราก็จะตอบว่าวัวเหินฮาวใช่ไหมคะวัวเหินฮาวนะแบบนี้นะคะอ่ะ อี พี สอง อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายก่อนเลิกวันนี้นะคะอ่าการตอบกับคำทักทายตัวแรกค่ะออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะวัวเหินฮาว อันที่สองค่ะ อี้ปานปาน หายหาว ปูไท่หาว นะคะปูไท่หาว อ่ะแล้วก็มีตัวนี้ค่ะปู้เจินมะยัง ปู้เจินมะยัง ตัวสุดท้ายก็คือปู้หาว ปู้หาว นะคะอ่ะตามนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนลองไปฝึกพูดดูนะคะส่วน อี พี ที่สามเราจะติดตามกันในวันถัดไปนะคะหวังว่าทุกคนจะติดตามนะคะมาดูว่าเราซื้อจะเอาอ่าความรู้แบบไหนมาแชร์นะคะเดี๋ยวเจอกัน อี พี สามค่ะสำหรับวันนี้ใจเจี้ยนค่ะสวัสดีค่ะ